สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง นี่นะครับ เมนูบ้านๆ เราเหมือนเดิมพี่น้องครับผม แกงผักหวานใส่มดแดง ใส่เห็ดขอนพี่น้องครับผม นี่นะครับ เห็ดขอนนี่บ่าวยะซื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าผักหวานแล้วก็ไข่มดแดงนี่ทางพ่อพี่น้องนะครับ พ่อไปแหย่ไข่มดแดงแล้วก็ฝากนะครับ บ่าวยะไปถ่ายงานที่ขอนแก่นนะครับ ของดอกเหมยนะครับ ก็แวะหาพ่อพี่น้องที่โคราช พ่อก็เลยฝากมานะครับ จัดเมนูนี้แซ่บๆ อ่ะ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องครับผม ผักกาดผักแกงบ่มีหยังพี่น้อง ผักกาดประดับให้สวย ลงมือกินครับผม ไปครับพี่น้อง ข้าวสวย นี่ ตักซดคำใหญ่ๆ โห มาครับ มาครับ นี่พี่น้อง แบบเป้ง น้ำราดข้าว โอ้ย พี่น้อง ผักหวาน ไข่มดแดง หน้านี้มันเป็นหน้าผักหวาน ไข่มดแดง เห็ดนะครับ แพงนะพี่น้อง เห็ดนี่ก็โล 400 ถึง 800 เนาะ แล้วแต่เห็ด ไข่มดแดงก็ขีดละ 100 พี่น้อง บ่าวยะซื้อนะครับ แต่เนี่ยพ่อแหย่มาให้นะ ซดคำใหญ่พี่น้อง อันนี้ นี่พี่น้อง ขอบคุณแม่เตียงพี่น้อง เราไม่ได้ซื้อกิน เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างมันแบบเป็นของแบบพ่อหามาให้ครับ เลยมาแกงเอง ต้องขอบคุณแม่เตียงครับผม ที่ทำให้ มื้อนี้บ่าวยะบ่ได้แกงเอง นี่ โอ้ย แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดขอน โอ้ย แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แซ่บ เนาะ ไข่มดแดง แม่เป้ง เห็ดขอน นะครับ แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้องครับผม มาครับ ทั้งอื่นทั้งไกล ลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องเลยครับ มา มาพี่น้อง โลกโซเชียล โลกออนไลน์ ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ไข่มดแดงพี่น้อง ดู ตัวมดแดง พี่น้อง หมดทุกอย่าง แซ่บๆ โอ้ แซ่บแฮงพี่น้องครับผมมื้อนี้ อำลาพี่อำลาน้องพี่น้องครับผม บ่าวยะออนทัวร์พาพี่พาน้องครับกินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดขอนพี่น้องครับผม ของฝากจากพ่อพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกัน ถ้าเกิดบ่าวยะกินไม่ดี กินไม่สุภาพ กินมูมาม ขอโทษขออภัยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ไปครับ